สวัสดีครับ สวัสดีนะนะนักตกปลาและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตกปลาสุดติ่งฟิชชิ่งครับผม อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มาสำรวจหมายนะครับ ตอนนี้เวลา ห้าโมงกว่าแล้วนะครับ ผมนะครับห้าโมง เกือบ ห้าโมงกว่าแล้วนะครับ ก็มาเช็คหมายชะโดนะท่านผู้ชมครับ เห็นมีน้องเขาบอกมานะครับว่าที่นี่ชะโดมีตัวนะครับ น้องเขามาปักเบ็ดแล้ว มาปักเบ็ดกลางคืนแล้วน้องเขาว่ามันมีชะโดกินนะครับ ก็เป็นอ่าง อ่างหินนะครับที่นี่ครับน่าจะเป็นบ่อขุดนะครับ น้องก็ว่าเป็นบ่อที่มีเจ้าของนะครับ แต่ว่าเราเข้ามาตกปลาได้นะเพราะว่าเห็นมีนานาเขากลางมองอยู่นะครับ ก็โอเคครับวันนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะก็ถือว่ามาอ่อยด้วยนะครับ ผมนะมาเช็คดูนะครับ ก็เวลาตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วนะผู้ชมห้าโมงกว่านะครับฝนก็ตกนะครับ <laughs> ออกจากบ้านมาแดดเปรี้ยงๆเลยนะครับ พอมาถึงอ่างแล้วโอ้ฝนตกนะครับเซ็งเป็ดเลยนะครับ ก็ไม่ได้เห็นตอนผมเตรียมอุปกรณ์อะไรนะเพราะว่าฝนมันตกนะผมก็รีบๆทำนะครับ ก็โอเคครับเบ็ดมาทั้งหมดสี่คันนะครับ เบ็ดมาสี่คันนะครับอ่าตกสามคันนะครับ เช็คดูก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ส่งเหยื่อลงไปแล้วนะครับ ผมเหยื่อที่ใช้ก็เป็นอ่าอกไก่นะครับ แช่เลือดนะครับท่านผู้ชมครับที่ใช้ครับ ก็ยังเงียบอยู่นะครับ แต่ก็มีชะโดขึ้นอยู่นะครับ เห็นมีตัวขึ้นอยู่แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับไซส์ประมาณโลนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับคลิปนี้นะครับก็มีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับ สัก ห้าโมงครึ่งผมว่าจะกลับนะครับว่าออกจากนี่ก็ไกลอยู่ไกลจากไกลจากที่ที่ผมอยู่อยู่นะครับท่านผู้ชมอ่าสำหรับคลิปนี้ได้ตัวไม่ได้ตัวไงก็ถือว่ามาเช็คหมายนะครับท่านผู้ชมมา อ่า ดูสภาพหมายนะครับ ก็หมายสวยนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นอ่างเขาขุดนะครับ โอเคท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอ่าบรรยากาศนะครับ ดูสภาพหมายนะท่านผู้ชมครับกับท่ามกลางบรรยากาศฝนตกนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวไปดูสภาพหมายครับผมไป ผมผมอยู่ในร่มนะครับ ผมมากางร่มไว้นะครับฝนมันตกนะครับ นี่ครับสภาพหมายนะครับ นี่สภาพใหม่โดยโดยรวมนะท่านผู้ชมครับ ฝนก็ปล่อยๆนะครับมีเบ็ดผมก็ไม่ได้ทำตรงสแตนอะไรไม่ได้ไม่ตั้งไม่ได้เอามาครับ จะตัดไม้มามาอะไรก็ยังไม่ไม่ทันฝนมันตกนะครับ วันนี้ถือว่ามาเช็คเรตติ้งก่อนครับ ท่านผู้ชมครับ อ่าตอนแรกนะครับ ผมก็มาถึงผมก็เตรียมอุปกรณ์ลงเลยใช่ไหมครับตรงนั้นครับก็คือไม่ได้ดูซ้ายดูขวาเลยนะครับก็คิดว่าอ่างนี้แน่นอนนะครับผมตอนแรกครับ แต่อ่างนี้ก็มีชะโดขึ้นนะครับ มีขึ้นนะครับรถทางทางขึ้นอยู่ก็เนี่ยทางลงเดินไปตรงไปตรงนี้ครับ เนี่ยครับเดินจะเดินลงตรงนี้ครับ เนี่ยครับรถมอเตอร์ไซค์ผมจอดอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับก็ลงเห็นอ่างก็ลงเตรียมอุปกรณ์ลงเลยนะครับ ไม่ได้ดูหน้าดูหลังเลยครับ จริงๆแล้วมันอ่างนี้นะท่านผู้ชมไม่ใช่อ่างนี้นะครับ <laughs> นี่นะครับผมก็เลยเดินสำรวจดูนะครับ นี่นะครับ จริงๆแล้วน่าจะเป็นอ่างนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับ เพราะมันจะมีกระท่อมอยู่ตรงนู้นครับแต่รถน่าจะเข้ารถน่าจะวิ่งข้างๆนั้นได้ออกอ้อมไปนู่นครับ ครับแล้วปลาขึ้นดีมากนะอ่างนี้ผมแต่ แต่ได้ครับลงผิดน่าจะลงผิดอ่างครับผม นะครับ มันคู่กันเลยนะสองอ่างนี้ครับจริงๆแล้ว นะครับ คู่กันเลยครับผมนะครับแต่อ่างนี้ก็มีชะโดขึ้นนะครับ มีมีอยู่ครับผมชะโด นะครับแต่ว่าผมลงตรงนู้นนะเนี่ยผมจะอยู่ตรงนู้นใช่ไหม ไหนไหมลงเห็นลมไหมนั่นแหละผมก็มาถึงตรงนั้นผมก็ลงเลยไงไม่ได้ดูซ้ายดูขวาครับ นะครับ จริงๆแล้วผมว่าน่าจะเป็นอ่างนี้แหละ นี่ครับ เอาไว้วันหลังเอาไว้วันวันหน้าเดี๋ยวมามามาเช็คใหม่อ่างนี้เดี๋ยวเช็คอ่างนั้นไปก่อนนะครับ โอเคครับผม ซ้อมซ้อมกันนะผู้ชมซ้อมซ้อมไว้ครับซ้อมไว้ โอเคนะผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ถึงจุดสิ้นสุดของวันแล้วนะครับกับการมาสำรวจหมายใหม่ๆนะผู้ชมครับกับการมาตามหาปลาชะโดนะครับมาสำรวจหมายปลาชะโดนะครับ ก็ จริงๆแล้วมีสองอ่างนะครับมีอ่างนี้แล้วก็อีกอ่างหนึ่งครับแต่ว่าเช็คอ่างนี้แล้วนะครับก็มีตัวขึ้นอยู่นะครับผมมีชะโดขึ้นอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่กิน เบ็ดนะครับแล้วว่าผมมีโอกาสเวลาเวลาน้อยด้วยนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เกือบหกโมงแล้วครับผมนะครับ ก็อีกอ่างนึงทางนู้นนะเดี๋ยวผมวันวันหน้าเดี๋ยวผมจะมาเช็คใหม่นะครับก็ ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจากลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งติ๊งๆนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่จากช่องของผมนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจากลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ